สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะก่อนเริ่มเรื่องเนี่ยโรสมบูรณ์ขออนุญาตพูดก่อนนะว่าบางคนถามว่าพี่ทำไมไม่ลงคลิปขอเพิ่มอีกคือต้องบอกนิดนึงว่าผมเนี่ย นะครับถ้าว่างหรือว่าวันไหนกลับบ้านเร็วนะครับหรือว่างานเลิกเร็วผมจะกลับมาทำให้แบบทันทีเลยแต่ถ้าวันไหนกลับช้าเนี่ยก็จะเลทหน่อยนะครับหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะเนื่องจากกลับมาดึกเกินเนาะตรงนี้คงขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าถ้าว่างเมื่อไหร่นะครับหรือตรงกับวันหยุดเดี๋ยวแถมให้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับป่ะเริ่มกันเลย ทุกคนนะมองไปห่างไกลเนี่ยอย่างตะลึงที่นั่นมีหมอกควันพวยพุ่งแต่ละคนดังรูปปั้นหินยืนตัวแข็งไม่ขยับอยู่ตรงนั้นยากจะเปิดปากพูดสำนักตกอับมีซากปรักหักพังเศษกระเบื้องเกลื่อนการ ระปนคนเนี่ยนะครับต้นไม้เก่าแก่ แห้งตายกับหญ้าสูงครึ่งเอวคนรกร้างเปล่าเปลี่ยวแต่ตอนนี้ใครจะกล้าดูถูก มือ สีน้ำตาล ถอยออกมาจากนภาหายรับไปในประตูสำริดฉากนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยตกตะลึงงันนักพจน์แต่ละสำนักไม่ไหวติงเลยนิ่งเงียบกริบร้วนงุนงงสับสนเล็กน้อยปรากฏการณ์และผลลัพธ์นะผลลัพธ์เนี่ยสะเทือนผู้คนทุกคน เทือกเขาไกลออกไป หักโค่นเพราะถูกแรงกระเทือกให้แรงกระแทก นั่นเป็นเทพสวรรค์ท่านหนึ่ง ถูกมือใหญ่พัดออกไปไกลอย่างรุนแรงชนยอดเขา20กว่าลูกแผงดินแตกระแหงก้อนหินลอยระร่องพระสุธานองเลือดไหลลินปางสายทานทำให้พื้นป่าแดงฉานหน้าสยดสยองอย่างมาก เรื่องจริงหรือนี่มีคนกระซิบ ด้วยเกรงว่าจะยั่วยุเนี่ยสิ่งมีชีวิตต้องห้ามเมื่อสักครู่ข้าเห็นอะไรสวรรค์เทพพระเจ้าสวรรค์สูงสุด สูงส่งนะครับมองเย้ยทุกสิ่งมีชีวิตถูกพัดจนตัวปลิวมีคนตะโกนเสียงดังรั่น ราวกับตื่นจากภวังค์ความฝัน ผู้คนเนี่ยรำคอแห้งผาดเกิดเสียงกลืนน้ำลายไหลเฮือกอย่างรู้สึกเหลือเชื่อเหตุการณ์แบบนี้ผลลัพธ์นี้น่าตะลึงเหลือเกิน ประตูทรุดโทรมมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนบน โบราณสถาน เส้นผมดำขวับในตาไร้เดียงสาแลดูสุขุมเยือกเย็นตูมบนเทือกเขาอันไกลโพ้นร่างมือมาลุกขึ้นผลักยอดเขาที่ทับร่างออกกายเนี่ยออกมาสูงใหญ่ค้ำฟ้าดวงตาคู่นั้นดังจันทราสีเลือดน่ากลัวเป็นที่สุด จดจ้อง ที่นี่เขาเยื้องย่างมาพร้อมกับจิตสังหารท่วมท้นท้องฟ้าสะเทือนพงไพรสั่นไหวก้อนหินเกลือกิ่งต้นไม้สูงเสียดฟ้ามากมายดังพึบพับ ไม้ใบ โรยรา นักพจน์หลายเนี่ยนะครับนักพจน์ทั้งหลายประวันพันพึงถอยหลังอย่างไม่รู้ตัวในใจเกิดความเย็นละเยือกสถานเนื้อตัวสั่นเทาภายใต้แรงกดดันน่าตกใจวิญญาณสั่นสะเทือนคนมากมายกำลังสั่นเทาภายใต้แรงกดดันมหาศาลนี้มีคนทรุดตัวคุกเข่าอัคระ กระดูกโชติช่วงกราบคารวะเทพสวรรค์ท่านนั้น นี่เป็นการศิโรราบอย่างควบคุมไม่ได้ยอมจำนนและเคารพต่อเทพสวรรค์ท่านนี้จากจิตวิญญาณและธาตุแท้โดยไม่มีเงื่อนไข อานุภาพของเทพสวรรค์ไร้เทียมทานหากนักพจน์ทั่วไปพบเจอไม่มีทางต้านทานได้เลย มีความน่ากลัวแต่กำเนิดทำให้ต้องยอมรบ ยอมก้มกราบแต่ว่าผู้กล้าสูงส่งเช่นนี้เมื่อคู่ถูกพัดจนตัวลอยออกไปมิหนำซ้ำแขนยังขาดอีกด้วยชีเต้าหลิน เทพสวรรค์ทั้งมวล นะทั้งมวลเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเทพสวรรค์มั่วรั่วบันดาลโทสะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวประหนึ่งมีสายฟ้า ปรากฏกลางฟ้า ก้อนเมฆกระจายตัวหลายคนร้องเสียงรั่นมือเนี่ยอุดหูถอยหลังนันโซเซยิ่งไปกว่านั้นมีคนเที่ยวเลือดไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ด นะครับ ใบหน้าเนี่ยซีดเผือกถอยหลังอย่างหวาดผวาพานุภาพชนิดมันน่าตะลึงอย่างแท้จริงปรมาจารย์เผ่าพันธุ์เทพเจ้าตะโกนลั่นพางมองเทพสวรรค์ที่มาเยือนเสียงดังสนั่น อะไรหากยังไม่มีมารยาทข้าจะสังหารเจ้าเสียมีเสียงเอือมระอาดังมาจากสำนักเสื่อมโทรมแรดัวหังกาไม่สนหน้าอิฐหน้าพรมหน้าใครทั้งนั้นทุกคนเนี่ยเสียวสลังดังวาบคนลุกเนี่ยคนช่าง นี่มันน่าตกใจ ปานใดอาปากก็พูดว่าจะสังหารเทพสวรรค์แต่เขากลับพูดได้ง่ายดายเช่นนี้ เจ้าสำนักชีใหญ่เจ้าต้องทำเช่นนี้ข้าไม่มีความแค้นเคืองอะไรกับเจ้า ฟ้าดินสั่นไหวเทพสวรรค์ ใหญ่โตมโหฬารก้อนหินใหญ่ลอยเหนือพื้นดินราวกับหญ้าฟางในกระบุงนะลอยขึ้นแล้วตกลงมา เมื่อเขาก้าวย่างก้อนหินไม้แห้งล้วนเป็นเช่นนี้ระเบิดกลางอากาศต้นไม้ใหญ่ที่ฝังรากลงดินโยกไหวจวนหักโค่นแล้ว มันดังแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ใกล้แล้วผู้คนเห็นเขาแล้วไม่มีความแค้นแล้วเจ้าวิ่งโร่มาที่สำนักข้ามารังแกศิษย์ข้าเจ้ารนหาที่ตายเลยอยากกลายเป็นเถ้าธุลีเลย ชีเต้าเหรียญพูดขึ้นแข็งกระด้างจนหมดคำบรรยายนี่หาใช่หมาแมว เป็นถึงเทพสวรรค์แต่เจ้าสำนักชีกลับมีท่าทีหยาบคายเสียงแข็งหมายความว่าพร้อมบีบเขาให้ตายทุกเมื่อปรมาจารย์บาดเจ็บสาหัสเราผู้กล้าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าหวาดผวารู้สึกสยงขนขึ้นมาทันใด บุคคลที่ยิ่งใหญ่กลับถูกโจมตีให้อยู่ในสภาพนี้ สำหรับพวกเขาแล้วมันเหนือ เนี่ยฟ้าถล่มเบื้องบนของตระกูลผู้คุ้มครองเผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่ให้เสื่อมโทรมช่วยให้รุ่งเรืองบนสวรรค์ได้กับเสียแขนไปข้างหนึ่ง ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากชายหนุ่มคนนั้นเทพสวรรค์เข้าประชิดเขาสวมเกราะสีทองส่องแสงน่ากลัวมีรังสีอำมหิตสะเทือนขวัญเหนือศีรษะสวมมงกุฎทองคำปล่อยผมยาวสยายสายตาของเขาน่าสะพรึงโชติช่วงยิ่งกว่าดวงตะวันไม่อาจสบสายตาได้ทุกคนรู้สึกวิญญาณสั่นสะท้านยามประสานสายตาทำได้เพียงก้มหัวหรือจ้องมองเขาเนี่ยข้างล่างไม่อาจจ้องมองโดยตรงนี่เป็นพานุภาพสวรรค์อย่างหนึ่งเพียงแต่สภาพของเทพสวรรค์ไม่ดีเท่าไหร่นักร่างกายครึ่งซีก หลั่งเลือดแขนขวาขาดเกาะทองคำแหลกละเอียดเลือดกระเซ็นไปโดยเส้นผม มั่วรั่วประกายแสงมิติสั่นไหวเลือดออกจากกระดูกแขนที่แหลกละเอียดเมื่อคู่ไหลย้อนกลับมาแข็งตัวสร้างแขนใหม่อีกครั้งจากนั้นอักขระก็ส่องสว่างพลังชีวิตกำเนิด นี่คือพานุภาพแห่งเทพสวรรค์อวัยวะขาสามารถงอกขึ้นใหม่ได้โดยฉับพลันหาต้องใช้เวลาฟื้นฟูเพราะมาถึงขั้นนี้ถือว่าสูงส่งเหนือความเข้าใจของฝูงชนเขาเป็นเพียงนักโทษไร้สังกัดคนมากมายล้วนรู้ดีใหญ่กลายเป็นศิษย์ของชีเต้าหลินท่าทางมั่วรั่วอ่อนลงอย่างมาก ข้าเพิ่งรับเป็นศิษย์เมื่อไม่นานมานี้ ไม่ได้หรืออีกอย่างใหญ่ข้าต้องชี้แจงหากยังไม่เกรงใจอย่าว่าข้าไม่เตือนชีเต้าหลินตวาดชีเต้าหลินเจ้าอย่าลืมนะว่าเจ้าเคยฝึกวิชาที่ตระกูลข้ามั่วรั่วเตือนความจำหุบปากน่าเรียกว่ารักจำอีกอย่างเจ้าจะใส่หัวไปหรือไม่ชีเต้าหลินพูดไร้ความละอายใจแม้แต่นิดซ้ำยังพูดได้เต็มปากเต็มคำผู้คนหมดคำพูด ตะลึงกับความแข็งก้าวของเขาแต่ก็ตกใจเช่นกันเจ้าสำนักคนนี้ช่างพิลึกคนนัก มีเพียงบุคคลผู้อาวุโสที่ทราบสาเหตุสำนักที่ชีเต้าหลินลักจำเรานั้นมีมากกว่าครึ่งเป็นเพราะเขาแค้นเคืองจึงตั้งใจทำเช่นนั้นชีเต้าหลินเคยเป็นผู้สืบทอดหนึ่งเดียวของตำหนักเก่าแก่ ขณะที่สำนัก นักบอกสำนักเก่าแก่สำนักนั้นถูกตำหนักเซียนกับพันธมิตรโจมตีมีหลายสำนักได้ที่ขี่แพ้ไร่และมีอีกส่วนที่นิ่งดูดายไม่ให้ความช่วยเหลือด้วยเหตุนี้ชีเต้าหลินจึงรักจำอย่างบ้าระห่ำทำตนให้แข็งแกร่งเจตนาก่อกวนสำนักเหล่านั้น มั่วรั่วทะลึงถึงนิ่งงันในอยู่ตรงนั้นมัน น่าอับอายเสียจริงชีเต้าหลินไม่ปานีแม้แต่นิดอหังการและแข็งก้าวทำให้เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออกขณะเดียวกันเขาก็ตะลึงพึงเพลิดครั้งนั้นยามชีเต้าหลินถูกล้อมปราบแม้พลังต่อสู้ไม่ด้อยกว่าเจ้าสำนักทั่วไปแต่ขั้นบำเพ็ญยังห่างไกลตอนนั้นเขากับชีเต้าหลินล้วนเป็นเทพสวรรค์แต่วันนี้ชีเต้าหลินหลุดพ้นนานแล้วมัวรั่วไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งมัวรั่วอายุมากกว่าชีเต้าหลินมากโขแต่อีกฝ่ายกลับพังงาดอย่างรวดเร็วกลายเป็นเจ้าสำนัก แห่งหนึ่งบนแดนดินในเวลาสั้นสลัดเขาออกไปไกลแสนไกล จิตใจเขา ระสับระส่าย จึงขานเนี่ยชื่ออีกฝ่ายตั้งแต่พบหน้าเพื่อวางอำนาจแต่ตอนนี้เขาเงียบกริบ ปรมาจารย์หกอัจฉริยะเสียหายกว่าครึ่งเทพแท้จริงล้มตายโยวี่ถูกฟันสลังเสียหินบัญชาสวรรค์ภายใต้เงื้อมือเด็กชั่ว เทพเจ้าท่านหนึ่งทรงกระแสจิตแสดงความเครียดแค้นอะไรนะมัวรั่วพิโรธ เรื่องอื่นไม่ถือสาเอาความได้แต่โยวี่ถูกฟันสูญเสียหินบัญชาสวรรค์อภัยให้ไม่ได้เพราะหินบัญชาสวรรค์เท่ากับสามารถสร้างสรรค์มือดีแห่งยุคปกครอง คุ้มครองเผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่ให้ร่มสลายแม้กระทั่งว่ารุ่งเรืองอีกครั้งเขาจ้องมองซือหาไม่วางตาดวงตาฉายรำแสงเย็นละเยือกจิตสังหารตรบอบอวนเด็ดเดี่ยวยากจะสั่นคลอนชีเต้าหลินให้เขาส่งหินบัญชาสวรรค์มามัวรั่วกล่าวเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดจาสามหาวที่นี่ข้าไม่สังหารเจ้า เลยคิดว่าเข้าใจว่าดีมีแม่ตาหรือ เสียงดังกังวานในแว่วมาจากสำนัก ทุกคนพรั่นพรึงเพราะเห็นริ้วคลื่นสีทองกระจายตัวพุ่งไปหามั่วรั่วนั่นเป็นเพียงเสียงเท่านั้นแต่ตอนนี้กลับก่อรูปสว่างไสวยิ่งกว่าคารากระดูกกว้างใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรมุ่งหน้าไปกำราบเทพสวรรค์ผู้สูงส่งมั่วรั่วผงะครั้งแรกก็มากพอแล้วครั้งนี้เขาเตรียมพร้อมป้องกัน ทั้งยังใช้อาวุธลับที่เทพเจ้าชาราประทานป้องกันตัวแต่ยังคงต้านทานไม่ไหวภายใต้เสียงริ้วคลื่นแบบนี้ทำให้เขาตัวลอยเกิดเสียงกระดูกดังขึ้นในร่างกายประหนึ่งถูกค้อนทุบและ กากเลือดเนี่ยคำใหญ่เทพสวรรค์มั่วรั่วกระแทกลงบนเทือกเขาบาดเจ็บสาหัส ลุกไม่ขึ้นอีกตอนนี้เงียบสงัดไร้เสียงทุกคนเนี่ยขนพองสยองเกล้านี่มันพานุภาพปานใดกัน เผ่าพันธุ์เทพเจ้าหน้าหมอยคอตกตั้งแต่ผู้สูงศักดิ์ไปจนถึงเทพเจ้าต่างก็สั่นทึมยังต้องสู้อย่างไรอีกแม้แต่เทพสวรรค์ก็แพ้ยับเยินตัวลอยกระเด็นออกไปพวกเขามองชายหนุ่มหน้าสำนักเพิ่งรู้สึกตัวว่าเจอปัญหาใหญ่เข้าให้แล้วนำหายนะมาเช่นนี้สู่ตน แต่ตอนนี้พูดอะไรก็สายไปเสียแล้วความแค้นก่อตัวแล้วจู่ๆก็มีคลื่นกระจายมาเส้นทางสีทองทอดยาวไม่รู้กี่รี มาถึงเบื้องหน้าอย่างรวดเร็วมีสองคนยืนอยู่ด้านบนประกายรัศมีเจิดจ้าชายวัยกลางคนสายตาคมกริบประคองชายชราคนหนึ่งทั้งสอง เท้าเนี่ยย่ำบนเส้นทางสีทองปรากฏตัวที่นี่ ฝีมือเช่นนี้ทำให้นักพจน์ทั้งหลายตกตะลึงเงียบเป็นเป่าสากไม่กล้าพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าใต้เท้าผู้พิทักษ์ เผ่าพันธุ์เทพเจ้าแผ่ร้องน้ำตาแทบไหลครั้งนี้ถูกปราบอย่างน่าอนาถเหลือเกินเมื่อเห็นบุคคลต้องห้ามของตระกูลพวกเขาราวกับเจอที่พึ่งที่ผ่านมามีเพียงพวกเขากำราบผู้อื่นแข็งก้าวไร้สิ่งใดเทียบวันนี้กลับถูกข่มเหงรังแก แม้แต่เทพสวรรค์ ก็กระเด็นออกไปและกากเลือด สหายชีเจ้าจะเปิดศึกกับเผ่าพันธุ์เทพเจ้าหรือชายชราคน นั้นบนเส้นทางสีทองเอ่ยปาก เขาเป็นเทพสวรรค์เคยอยู่ในขั้นเดียวกับชีเต้าหลิน พวกเจ้ากล้ารบหรือเสียงราบเรียบดังออกมาจากสำนักต่อมาก็พูดต่อว่า ข้าสนองให้ ทุกคนสะดุ้งชีเต้าหลินตัวคนเดียวจะท้าทายทั้งตระกูลเลยพูดได้ถูกก็คือตระกูลจักรพรรดิในวันวาน ที่เกิดเหตุเงียบสงัด เทพสวรรค์ท่านนั้นเนี่ยไม่กล้าพูดอีกเพราะมันมีอิทธิพลมากเหลือเกินหากเขารับปากมันอาจจะเป็นสงครามเผ่าพันธุ์กระทบต่อชะตาแสนปีของเผ่าพันธุ์ เสี่ยวชีเจ้าเหิมเกิมขึ้นทุกวันผู้พิทักษ์ของเผ่าพันธุ์เทพเจ้า กล่าวร่างกายเขาผายผอมบนหัวมีเขาสีดำคู่หนึ่งถูกรัศมีขมุกขมวยปกคลุม แสงส่องโชติช่วงมีร่างปรากฏ หน้าประตูลานฝึกสูงสุดชีเต้าหลินปรากฏตัวอาภรณ์สีทองโบกผิวอยู่เหนือข้อพิพาทใด ผู้น้อยชิงความเป็นใหญ่คันไฟเทพเจ้าลงมาลงมือแทรกแซงเนี่ยก็เกินพอแล้วชีเต้าหลินยืนอยู่ตรงนั้นปาการัศมีพูดด้วยเสียงเย็นละเยือกแม้แต่เทพสวรรค์ยังกล้ามาหากไม่อยากมีชีวิตอยู่ละก็มาเท่าใดข้าจะฆ่าไม่เว้น เสียงเขาดังชิงราวกับเสียงกระบี่สะเทือนขวัญผู้คนทำให้ทุกคนหวาดกลัวขึ้นมาทันใด ชีเต้าหลินยืนบนเศษกระเบื้องหน้าสำนักอาภรณ์ปลิวสะบัดไปตามแสงลมรัศมีโหมซัดพุ่งขึ้นสู่เมฆาทำให้ลานฝึกสูงสุดแลดูศักดิ์สิทธิ์ไม่รกร้างอีกต่อไป เสี่ยวชีเจ้าปีกล้าขาแข็งอาปากก็พ่นว่าจะสังหารเทพสวรรค์ หุบปากเนี่ยจะทำลายตระกูลจักรพรรดิให้พินาศ ผู้พิทักษ์พูดอย่างเยือกเย็นเขาหาใช่คนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าจากเผ่าพันธุ์ใดแน่ไม่มีใครทราบลักษณะพิเศษของเขาคือเขาสีดำคู่หนึ่งบนหัว บุกมาถึงสำนักข้าแล้วยังใช้ข้าเนี่ยญาติดีอีกหรือวันหลังข้าไปเตะที่เมืองสวรรค์ เปิดฉากสังหารสักคาดีไหมเชียเต้าหลินพูดเสียงราบเรียบแต่ไม่มีผู้ใดคิดว่าเขากำลังล้อเล่น จากบรรทัดฐานการกระทำในอดีตของเจ้าสำนักท่านนี้พูดคำไหนคำนั้นเจ้าสำนักชีเจ้าอย่าให้มันเกินไปผู้พิทักษ์มาเจรจากับเจ้าด้วยตนเองแต่เจ้ากลับมีท่าทีเช่นนี้คิดว่าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าอ่อนแอหรือเทพสวรรค์วัยกลางคนกล่าวเขาไม่ธรรมดาร่างกายปกคลุมด้วยแสงสวรรค์อัครากระดูกผนึกกำลังเป็นเกราะคุ้มกายกระจายขึ้นหน้าตะลึงแววตาดังมีเปลวไฟวูบไหว แต่ตอนนี้สถานะของเขาเป็นเพียงนักพจน์เยาว์วัยทำหน้าที่ประคองอยู่ข้างกายผู้พิทักษ์เท่านั้น แท้จริงแล้วในอดีตเขาเคยเป็นเด็กข้างกายผู้พิทักษ์จริงเพียงแค่กาลเวลายาวนานร่วงผ่านเขาเติบโตเย้ยหยันหนึ่งแดนดินมองเย้ยสิ่งมีชีวิตแต่ละเผ่าพันธุ์หากว่าเกินเหตุแล้วก็ข้าเปิดฉากสังหารนานแล้ว กับพวกไร้ยางอายเช่นพวกเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์เทพแท้จริงหรือเทพสวรรค์ข้าจะสังหารให้เหี้ยน ชีเต้าหลินพูดอย่างไม่ยีราแดดังสายฟ้าดังขึ้นในสอดประสาทโชติเรื่องราวกับมีจิตสังหารมหาศาลม้วนตัวมาเสี่ยวชีข้าเพียงคำเดียวว่าส่งตัวชายหนุ่มคนนั้นมาได้หรือไม่ผู้พิทักษ์กล่าวเขาค้ำ ไม้เท้าหลังงองุ่มแต่ยามกระพริบตาปล่อยลำแสงหน้าสะพรึงทุกที่ที่เขากวาดสายตามองมันจะสว่างวับดังมีสายฟ้าพาดผ่านต่อมาเขาก็จดจ้องซื้อหาไม่วางตาซื้อหาตกใจชายชราคนนี้น่ากลัวอย่างแท้จริงเพียงกวาดสายตามองมาก็เหมือนดาบสวรรค์ฟาดฟันมาพร้อมกับจิตสังหารอันไม่สิ้นสุดทำให้ยอดเขาทลายได้แน่นอน เคราะห์ดีที่ชีเต้าหลินยืนอยู่ข้างกายเขาปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมาปกคลุมทั้งสำนักจิตสังหารเหล่านั้นไม่อาจเข้าใกล้ได้ ไม่ได้ชีเต้าหลินปฏิเสธเด็ดขาดเขาเป็นหายนะที่ตระกูลข้าจำเป็นต้องกำจัดชีเต้าหลินเจ้ามีเจตนาเป็นปฏิปักษ์หรือก่อนหน้านี้เขากับเจ้าไม่มีความสัมพันธ์อันใดเทพสวรรค์ มั่วรั่วรุกขึ้นยืนกลางผืนป่าอันไกลห่างปาดข้าวเลื่อนมุมป่าทิ้งเชื่อมต่อกระดูกใหม่แล้วเดินมาทางนี้ทำให้เทือกเขาสั่นสะเทือนอีกครั้ง ข้าขอพูดให้ชัดว่าห่วงเป็นผู้สืบทอดหนึ่งเดียวของลานฝึกสูงสุดของข้าคำนี้หาใช่ความเท็จแต่ข้า ไขประกาศเนี่ยให้รู้ทั่วกันฟังกันให้ชัดเจนชีเต้าหลินตะโกนลั่นตอนนี้เขาสว่างตั้งแต่หัวจรดเท้าแสงเสียงของเขาดังขึ้นโหมซัดกวาดร้างแปดทิศสะเทือนดินแดนแห่งนี้เขากำลังป่าประกาศหรือทุกคนล้วนตกตะลึง เพียงเสี้ยววินาทีทุกคนทุกสิ่งมีชีวิตในแคว้นไปแคว้นเซียนสวรรค์แคว้นขุนและบริเวณใกล้เคียงรับรู้ได้พากันจ้องมองผืนฟ้าเห็นได้ชัดว่านับจากวันนี้ไปตัวตนของห่วงถูกกำหนดแล้วเป็นผู้สืบทอดหนึ่งเดียวของลานฝึกสูงสุดหาใช่นักพลไร้สังกัดใครจะลงมือ พึงพิจารณาเจ้า เทพสวรรค์มั่วรั่วหน้าเปลี่ยนสีเมื่อมาถึงขั้นนี้บรรยากาศเนี่ยเย็นและเยือกเห็นได้ชัดว่าทำให้ชีเต้าหลินเปลี่ยนใจไม่ได้ทุกคนในที่นี้ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กัน ด้วยความตกใจ โดยเฉพาะผู้อาวุโสที่ออกจากอาการแปลกใจ ด้วยนิสัยของเจ้าสำนักท่านนี้ดีหากยั่วยุเขาแม้แต่ฟ้าเขาก็พลิกได้เฮ้ยคนเราแก่แล้วแต่กลับไม่ยอมแก่เสี่ยวชีเราสู้กันสักตั้งดีไหมผู้พิทักษ์กล่าวเขาบนหัวส่องแสงแววตาเปล่งประกาย เขาจำต้องลงมือบัดนี้อายุขัยเหลือไม่มากแล้วเขาใช้จิตสัมผัสมองเห็นภาพน่ากลัวเป็นครั้งคราวเห็นนิมิตว่าซื้อหาวเป็นภัยต่อเผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่มีปัญหาชีเต้าหลินตอบรับทันใดแต่สุดท้ายชายตามองผู้พิทักษ์แล้วพูดว่าปานเจ้าแห้งเหือดยังรบได้หรือ วาจาชนิดทำให้ผู้คนหมดคำพูดชีเต้าหลินช่างอวดดีหังกายอย่างที่สุดเขากำลังรบหลู่ผู้พิทักษ์แห่งเผ่าพันธุ์เทพเจ้า ไม่เป็นไรระยะนี้ได้น้ำอมฤตมาโดยบังเอิญทำให้ข้าอยู่ได้อีกหลายปีเพียงศึกเดียวหาใช่ปัญหาผู้พิทักษ์พูดแล้วเหินขึ้นฟ้าปรากฏตัวบนท้องฟ้าในบรรดลทุกคนต่างตะลึง เห็นเขาแก่ชราแต่ไม่คิดว่าจะปาดเปรียวปานนี้ รวดเร็วชนิดที่ว่าผู้คนกระพริบตาเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชีเต้าหลินสุขุมและเยือกเย็นปรากฏกายกลางอากาศดังฟิว ดวงตาของเราคนในเผ่าพันธุ์เทพเจ้าผืนป่าแววโรดจองสือหาวเขม็งจิตสังหารแผ่กระจายหลายคนจะลงมือแล้ว บัวรั่วก็เช่นกันในตาฉายแววอำมหิต หากอาศัยโอกาสตอนนี้ลงมือกำจัดตัวปัญหาคนนี้ได้อย่างสิ้นเชิงชีเต้าหลิวจะคุ้มข้างหรือไม่ เขาสบตาเทพสวรรค์อีกท่านสื่อสารกันช่วงสั้นๆเขาเป็นคนว่าชื่อเสียงชาวโชติทำได้ทุกอย่างเอาอย่างนี้ข้าชิงหินบัญชาสวรรค์มาก่อนมัวรัวพูดหากไม่ทำอะไรมันจะน่าเจ็บใจยิ่งนัก มัวรัวยืนอยู่ไกลๆมองเย้ยซือหาวอย่างเยือกเย็นแม้จะไม่ลงมือแต่จิตกลับปล่อยลำแสงน่ากลัวปานกระบี่คมกำลังส่องแสงเกิด ความเนี่ยคิดชั่ววูบแม้จะสังหารซือหาวไม่ได้แต่สามารถ ทิ้งเมล็ด พันธุ์เนี่ยในใจเขาเงียบๆให้มันฝังรากทำลายจิตของเขาในวันหน้าขัดขวางแม่เขาพังงาด หากระวัง อาจจะปิดบังชีเต้าหลินได้ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่รีบชิงหินบัญชาสวรรค์สู้ใช้วิธีการกำจัดเช่นนี้ดีกว่าต่อมาเขาเก็บแสงกลางหน้าผากรอบใช้เมล็ดพันธุ์จิตที่หลอมรวมจากเคล็ดวิชาเตรียมจะสำแดงวิชารับโบราณนามว่าวิชาฝังปีศาจ วิชานี้ลึกลับเป็นที่สุดยากจะตรวจพบและเขาก็ได้มาอย่างไม่คาดฝันแต่ว่าเพิ่งปล่อยเนี่ยพันปีศาจออกไป ยังไม่ทันเข้าใกล้ซือหาวก็สัมผัสได้อักขระการอย่างรู้ดั้งเดิมกับพริบ ปรากฏขึ้น อย่างรวดเร็วตูมยิ่งไปกว่านั้นมีฝ่ามือมาหือมาฟ้าลงมามันแฝง คุ้มนะมันแผ่คุ้มฟ้าดินปกคลุมยอดเขาโดยมีมั่วรั่วอยู่ใต้ร่างยากจะหลบหลีกอะไรกันเขาตะลึงพึงเพื่อซ่อนเร้นชนิดแต่รู้ตัวเสียแล้ว ข้าเป็นใครข้ารักจำร้อยอาจารย์ วิชาพัน ปีศาจชนิดข้าก็เป็นยังกล้าสอนจระเข้ว่ายน้ำชีเต้าหลินคู่เสียงเหี้ยมฝ่ามือข้านั้นปล่อยอักขระน่ากลัวออกมาอ้า ยิ่งใหญ่เยี่ยงมั่วรั่วก็ร้องหวนเขาต้านทานไม่ได้สาตาวุธที่เสกออกมาแรกเป็นจุนจากนั้นกายเนื้อเขาก็ปีแตก เลือดกระเซ็นหยุดผู้พิทักษ์ตะโกนรั่นลำแสงโชติช่วงซัดสาดขัดขวางชีเต้าหลิน ที่ถิ่นข้ายังกล้าสำแดงวิชาปิดชีพรนหาที่ตายชีเต้าหลินไม่สะทกสถานยังคงฟาดลงมามั่วรั่วโชกเลือดกายเนื้อเนี่ยปีแตกกระดูกแตกหักไม่อาจสกัดได้อย่างแท้จริงเลือดย้อมนภาสุดท้ายเขาก็เหลือเพียงจิตที่ไม่ดับสูญตายเท้าชั่วข้ามัวรั่วแผ่นร้องหวาดกลัวเป็นล้นพ้นทำตัวเองชีเต้าหลินฮึดฮัดในลำคอแต่เขากลับไว้ชีวิตข้าจะไม่ทำร้ายจิตเจ้าให้เจ้ารักษาตัวหลายปีจนกว่าจะเจอกายเนื้อที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลานั้นให้สิทธิ์ข้าไปสังหารเจ้าเป็นการขัดเกลา ผู้กล้าทั้งหลายกิ้งเกมยิ่งใหญ่เหลือเกินนี่หรือชีเต้าหลินในอดีตยังถูกแต่ละสำนักตามล่าแต่ตอนนี้หากเขาปลูกปั่นความโกลาหลคาดว่าน้อยคนจะยับยั้งได้ ผู้พิทักษ์กลางนภาหน้าดำคำแดงเซียวชีเจ้าทำเกินไปแล้วข้าขอดูสักหน่อยว่าหลายปีนี้เจ้าแข็งแกร่งปานใดกันแน่ ตอนนี้เขามีกำลังเต็มเปี่ยมสะเทือนรอย ต่อสามแคว้นไม่รู้ว่ามีมือดีเท่าใดแงนหน้ามองมามิติข้างกายแยกออกรอยแยกกระจายไปไม่รู้กี่รีราวกับโรค ทั้งใบเนี่ยจะแหลกสลายบัดนี้เขาไม่แก่เท่าอีกต่อไปผิวหนังแวววับหนังยืดตรงผมดำดุจธารน้ำตกกลายเป็นชายหนุ่มมีพลังเปี่ยมในพริบตา น่าสนใจดูท่าน้ำอมฤตจะบังเกิดผลแล้ว ทดลองได้พอดีว่าวิชาสวรรค์89ของข้ามีพานุภาพเช่นใดชีเต้าหลินเอ่ยเสียงราบเรียบ ไม่เกรงกลัวผู้พิทักษ์ นะครับ ชีเต้าหลินยืนเนี่ยอยู่นอกขอบเขตชุดทองปลิวสะบัดหนึ่งแขนไหวหลัง ไขว้หลังนะครับแต่กลับมีหมอกควันลอยขึ้นรอบกาย แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่องเขาสำแดงวิชาสวรรค์89เคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งยิ่ง89ชนิดที่ครอบครองสำแดงผนึกกำลังเกิดเสียงดังสนั่นหูฟ้าดินขาวโพลนสายฟ้าพุ่งทะลุฟ้ามีพญาหงส์อาไฟแผ่ร้อง พญานกกลางปีกมังกรคำรามดวงดาราเชื่อมประสานกายเป็นริ้วขึ้นกำลังปล่อยรำแสงน่ากลัววิชาสวรรค์89เคลื่อนไหวพร้อมกับ กลิ่นอายน่ากลัวทำให้เคล็ดวิชาทั้งหลายประสานกันเกิดปรากฏการณ์สะเทือนโลกามากมายผุบสุดท้ายผู้พิทักษ์ก็กากเลือดตัวรอยออกไปยานวิเศษที่เขาสำแดงแตกกระเจิงบาดเจ็บสาหัสแขวกเขาใช้วิชา ตายแทนในช่วงคับขันใช้เขา คู่นั้นเนี่ยแทนตัวเองปรากฏว่าล้วนแตกหักตกลงมาพร้อมกับเลือดผู้พิทักษ์จากไปทันใดไม่เหลียวหลังอีกเลยไม่ใช่เพราะผู้พิทักษ์แข็งแกร่งไม่พอแต่วิชาสวรรค์89ร้ายกาจเหลือเกิน และกระทั่งทั้งสองปะทะกันด้วยวิธีรุนแรงที่สุดเพื่อตัดสินชะตาการป่ามือเช่นนี้หนึ่งกระบวนท่าหรือพันกระบวนท่าก็ไม่ต่างกันดูสิว่าใครจะกล้าเรียกข้าว่าเสี่ยวชี ชีเต้าหลินรอยลงมาหน้าสำนักและพึมพำเช่นนี้เสือหาวกลดาตาเท่าคนนี้ช่างใจแคบคาดว่าที่สำแดงเดชเป็นเพราะไม่พอใจยิ่งนักที่ผู้พิทักษ์เรียกเขาว่าเสี่ยวฉีหากผู้พิทักษ์คนนั้นทราบ คิดว่าคงกากเลือดรู้เช่นนี้คงไม่หาเรื่องที่นี่เงียบสงัดไม่มีเสียงใดทุกคนตะลึงงานชีเต้าหลินเอาชนะผู้พิทักษ์หรือมันเป็นเหตุการณ์สถานฟ้าแน่แท้ ผู้อาวุโส นะตระหนักได้ว่า พลิกเนี่ยผ่านแล้วเทพสวรรค์ชีเต้าหลินผู้มีชื่อเสียงเช้าโชติวันนั้นกลับเป็นหนึ่งในเจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่และอายุอานามของเขาห่างไกลคนคนนี้มากโข นี่เป็นข้อได้เปรียบตุ่มเสียงวิจารณ์เนี่ยดังระงมเผ่าพันธุ์ เทพเจ้านะกวนกวาย เทพสวรรค์ท่านนั้น กับศิษย์ นะคนนั้นเนี่ยกับศิษย์คนอื่นหน้าทอสี ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มีเพียงต้องให้เทพเจ้าชราลงมือจึงจะกำราบชีเต้าหลินได้มิฉะนั้นมันจะ ไม่หวัง แม้แต่เทพชราจะอยู่ได้อีกไม่นานเท่าใดชีเต้าหลิน ผมขาวโพลนแต่มีกำลังวังชาเมื่อเทียบกันแล้วเพิ่งจะเริ่มต้นยังมีเวลาดำรงอยู่ได้อีกนานแสนนานเขาอยากเยาว์วัยสามารถทำให้สำเร็จกลายเป็นชายฉกรรจ์ได้ในพริบตา วิชาสวรรค์89ยังมีข้อบกพร่องไม่น้อยเทียบกับ6นับ6สงสารวัดไม่ได้จำต้องปรับปรุงเขาขมวดคิ้วพึมพำต่อมาชีเต้าหลินเงยหน้าโดยพลันกวาดสายตามองรอบทิศแล้วพูดว่าวันนี้ข้าขอประกาศกล่าวว่าข่วงเป็นผู้สืบทอดสายเลือดสูงส่งของข้า เขาพูดเสียงหนักแน่นเห็นได้ชัดว่าต้องการปกป้องห่วงไม่ให้ใครหน้าไหนคิดร้ายต่อเขาแต่ข้ายอมให้ผู้สูงศักดิ์มาสังหารเขาประโยคต่อมาทำให้ทุกคนตกตะลึงพึงเพลิดขั้นไปเทพเจ้าก็ยอมได้ลงมือกับเขาได้เต็มที่เชียเต้าหลินคู่เสริมสือหาวได้ฟังขมวดคิ้วเป็นปมตาเท่าคนนี้หมายความว่าอย่างไรอยากให้เขามีศัตรูทั่วร่าหรือ แต่หากมีเทพสวรรค์ไม่รู้ฐานะทำร้ายศิษย์ข้าเช่นนั้นข้าจะไม่เกรงใจพังชะตาสำนักเจ้าปิดชีพศิษย์ของพวกเจ้าให้สิ้นซาก เรื่องมาถึงขั้นนี้ ถูกคนร้วนกระจ่างใจแล้วผู้น้อยชิงความเป็นใหญ่ชีเต้าหลินย่อมไม่สนใจเช่นหลายพันแคว้นหลายนับหลายพันปี ก่อนที่ศิษย์สองคนของเขาจะถูกแต่ละสำนักล้อมปราบเขาไม่เคยแยแสแต่หากเทพสวรรค์เพ่งเล็งศิษย์ของเขาโดยไม่สนใจสิ่งใดเช่นนั้นเขาต้องไปเยือนเปิดฉากสังหารถึงถิ่นแน่นอน เอาแล้วว่าโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ